นี่วันนี้ทำปลาวาฬตัวใหญ่ นี่ใหญ่มาก เหมือนไหมเหมือนปลาวาฬไหม เหมือนอยู่เนาะ หัวไม่เท่ากันเลย <laughs> หัวเบี้ยวอ่ะ นี่ปลาวาฬ เดี๋ยวต้องใส่ลูกตามันตรงนี้ แล้วมีปากยิ้มหน่อย ต้องไปปริ้นกระดาษมาติด นี่ปลาวาฬก็จะสวยมาก น่ารักเอาตัวลูกมา เอาตัวลูกมาเทียบกัน นี่ไง หัวไม่ตรง <laughs> ตลกว่ะ อันนี้วาฬตัวนี้ตัวแรก อันนี้ตัวแรก อันนี้ตัวสอง นี่ตัวสอง อันนี้ไอเกสทำ แต่ไอเกสก็ให้ไอโบ๊ททำ เนี่ย อันนี้ไอโบ๊ททำเมื่อกี้ มันติดหางเบี้ยวๆเลยวะ ไม่รู้ว่ะ มันก็น่ารักดีนะ แต่มันเบี้ยวๆไปหน่อย <laughs>